สวัสดีครับ วันนี้มาเสนอนะ รูปราว รูปศิลปะนะครับที่เราสร้างจากโปรแกรม GSP นะอันนี้ก็จะมีพลวัตด้วยนะครับ ก็คือการสร้างกังหัน ที่ปรับความเร็วได้นะครับ ลองดูนะครับ เบอร์หนึ่ง เอาละครับ เบอร์หนึ่งก็จะหมุนช้าๆนะครับ นะ ลมแรงขึ้นนะครับแล้วก็เป็นเบอร์สอง เบอร์สาม เบอร์สี่นะครับ นะ อ่ะที่ถามว่าวิธีสร้างทำไงเดี๋ยวเราไป ดูกันนะครับ ผมก็ไปเปิดหน้าต่างใหม่นะครับ อันดับแรกเราก็สร้าง วงกลมสัก วงกลมสักหนึ่งสักหนึ่งวงนะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ จุดนี้นะครับจะเป็นจุดที่ ควรซ่อนนะเพราะว่ามันจะกระเพื่อมนะครับนะ ก็ซ่อนไปนะครับ แล้วจุดใหม่มาวาง สร้างเส้นตรงเชื่อมไปนะครับ ผมจะหมุนนะครับ หมุนเส้นนี้ ประมาณสามสิบองศานะครับ จากนั้นก็ลากเส้นเชื่อมนะครับ ตรงนี้เราอยากจะใส่สีที่มัน สักสองสีในใบกังหันหนึ่งใบก็ผมก็จะปรับ ระยะทางโดยใช้การย่อขยายนะครับ แปลง การแปลงย่อขยาย สัก สักสองในสามนะครับ ข้างบนก็เช่นกันนะครับ โอเค เราก็จะมาใส่สีกันนะครับ โดยใช้เครื่องมือ สร้างรูปเหลี่ยมที่มีสีอยู่แล้วนะ ถ้าเราเปลี่ยนสีก็ลองดูนะครับ อาจจะเป็นสีส้ม เข้มไหมถ้าไม่เข้มก็สมบัตินะครับ ปรับความทึบ ความเข้มนะครับเข้าไปนะครับ เข้มขึ้นนะครับ อันนี้สมมติว่าสี โอเคสีนี้นะครับ เข้มไหมไม่เข้มเราก็ สมบัติ ปรับความทึบเข้าไปนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นไปวงกลมเราซ่อนเลยนะครับ คอนโทรล H นะครับ ผมจะเริ่มหมุนแล้วนะครับ การแปลงหมุน ถ้าเราหมุนสามสิบเท่าเดิม รูปจะติดกันนะครับ ก็สวยอีกแบบนะครับ เอาเป็นหกสิบก็แล้วกัน จากนั้นก็หมุนไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ เราก็หมุนจนครบ ห้ารอบนะห้าครั้งนะครับได้มาหก หกใบกังหันนะครับ ทีนี้ ไอ้ตรงสร้างฐานเราเราก็สร้างง่ายๆนะครับโดยใช้รูป หลายเหลี่ยมเหมือนเดิมนั่นแหละครับ สร้างเข้าไป ประมาณนี้ อย่าลืมกลับไปที่เดิมด้วยนะครับ ให้สี ให้สีของตัวฐานไปอยู่ด้านหลังนะครับ โอเค ถ้าใหญ่ไปแล้วก็หด เห็นว่านะครับถ้าเราคลิกจุด ที่ปลายปลายใบกังหันจะเริ่มหมุนได้นะครับ แล้วก็เอาสักจุดจุดหนึ่งนะครับมา สร้าง ปุ่มเคลื่อนไหวนะครับ แก้ไขปุ่มแสดงการทำงานการเคลื่อนไหว เราตั้งเลยนะครับตั้งเป็นว่า ขอเป็นตามเข็มทุก ทุกปุ่มนะครับ ความเร็วปุ่มแรกขอเป็นช้านะครับ ต่อไปนะครับ รอบที่สองก็เป็นตามเข็มเหมือนเดิมนะครับ ความเร็วขอเป็น ปานกลาง นะก็ตกลงนะครับ ครั้งที่สามนะครับ คล้ายๆปุ่มแสดงการทำงานการเคลื่อนไหวนะครับ ความก็เป็นตามเข็มเหมือนเดิม ตรงนี้ปรับเป็นความเร็วนะครับ พอไหมอีกครั้งนะครับเบอร์ เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นตามเข็ม มา ความเร็วแล้วเราเราจะไปจะเป็นอื่นๆนะครับ หนึ่งนี่คือความเร็ว ปานกลาง ขอเป็นสักสี่นะ ทดสอบทดสอบนะครับ อีกอันอีกอันแล้วนะครับเบอร์ห้าเลยนะครับ ปรับความเร็วอื่นๆเมื่อกี้เบอร์สี่อันนี้ก็เป็นเบอร์ เบอร์แปดก็แล้วกันนะครับ ทดสอบนะครับ ช้า เร็วขึ้นนะครับ เร็วขึ้นอีกนะครับ โอเคนะครับ เราจะเปลี่ยนชื่อนะครับ คลิกขวากำหนดชื่อเอาใส่หนึ่งเข้าไปนะครับ ง่ายไหมครับคลิกขวากำหนดชื่อ ใส่สองเข้าไปนะครับ โทษที คลิกขวากำหนดชื่อ ใส่สามเข้าไปนะครับ คลิกขวากำหนดชื่อ ใส่สี่เข้าไปนะครับ คลิกขวากำหนดชื่อ ใส่ห้าเข้าไปนะครับ เบอร์หนึ่งนะครับ เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม เบอร์สี่ เบอร์ห้า เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม เบอร์สี่ เบอร์ห้านะครับ ตรงนี้พิมพ์ว่าปรับความเร็วนะครับ ชื่อครับ ชื่อว่าไงดีครับ กังหันนะ อ่า โอเคนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ขอจบ แนวทางการสร้างกังหันที่ปรับความเร็วได้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ